ก่อนจะเป็นเจ้าของโรงงานเราก็ต้องฝึกงานทุกอย่างให้เป็นก่อนนะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมโรงงาน Workwear Thailand ของเรากันนะคะ มาเลยค่ะ กว่าจะเป็นกางเกงหรือว่าชุดแต่ละตัวเนี่ยนะคะ เรามีขั้นตอนการทำงานที่เก็บรายละเอียดดีมากเลยค่ะ อย่างขั้นตอนนี้เนี่ยนะคะ กางเกงแต่ละตัวแต่กระเป๋าแต่ละตำแหน่งเราต้องใช้ดินสอจุดทีละจุด เรามาดูน้องเขาทำกันค่ะ เพื่อให้ได้กระเป๋าที่ตรงกันทุกๆมุมทุกๆตัวนะคะ นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ Workwear Thailand เราให้ความสำคัญมากๆค่ะ เราต้องมาเก็บรายละเอียดในการพับกระเป๋า พับมุมกระเป๋าเพื่อให้ได้กระเป๋าที่คมแล้วก็สวยงาม ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ และในการทำงานทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราจะมีหัวหน้าที่คอยเดินคุมพนักงานตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มีการทำงานผิดขั้นตอน เราให้ความสำคัญกับการทำงานทุกๆขั้นตอน เห็นไหมคะ กระเป๋าของเราเสมอกันทั้งสี่มุม ยังมีเรื่องฝากระเป๋าอีกนะคะ กว่าจะได้ฝากระเป๋าแต่ละชิ้น เราต้องใช้พนักงาน หนึ่งถึงสอง คนนะคะ เพื่อมาเย็บฝากระเป๋า ทุกๆตัวก่อนที่เราจะเย็บ เราจะต้องเอากับเอาผ้ามา แล้วก็นำแผ่นกระดาษเข้ามานะคะ เพื่อมาวางตำแหน่งการจุดกระเป๋าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและทุกๆตำแหน่ง เพื่อส่งต่อให้กับแผนกเย็บกระเป๋า ให้ติดกระเป๋าให้ตรงตามตำแหน่งที่เราจุดไว้ เราเลือกใช้ซิปฟันทองเหลือง เป็นซิปอย่างดี เราไม่ได้ใช้ซิปไนลอนหรือซิปพลาสติกนะคะ เพราะเราคำนึงว่าลูกค้าจะต้องนำไปใช้งานทุกๆวัน ฉะนั้นความทนทานคือสิ่งที่สำคัญ และนี่คือการขั้นตอนการติดซิปนะคะ การติดกระเป๋าหน้า กระเป๋าที่ใหญ่ที่สุด กระเป๋าคาโก้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ไม่มีกระเป๋าใบไหนที่สามารถใส่ของได้ชิ้นใหญ่เท่ากับของโรงงาน Workwear Thailand เราแล้วค่ะ อันนี้เราการันตี เรามาดูกันค่ะว่ากระเป๋าของเรากระเป๋าหน้าใหญ่ขนาดไหน มือซูซี่ สอดลงไป หายไปเลยค่ะ หายไปจนถึงขนาดนี้เลยนะคะ นี่คือขั้นตอนการใส่ยางยืด กางเกงของเราจุดเด่นก็คือลูกค้าซื้อไปแล้ว ไม่ว่าจะทานอิ่ม จะอ้วนหรือจะผอมลงก็สามารถใส่ได้ เพราะเรามีเทคนิคพิเศษในการใส่ยางยืดด้านข้าง ขยายได้แล้วก็หดได้ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะกินอิ่มอ้วนขึ้นหรือผอมลง หนึ่งถึงสอง นิ้ว ก็ยังใส่กางเกงไซส์เดิมได้โดยที่ไม่รู้สึกตึงหรือว่าฟิตค่ะ แล้วแล้วนี่คือกางเกงที่เย็บเสร็จแล้วรอติดกระดุม คิว ซี เพื่อที่จะได้แพ็คแล้วก็นำส่งลูกค้านะคะ ขั้นตอนหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วเราทำอะไรกันต่อ เราก็จะนำกางเกงมาถักรางเพื่อติดจะติดกระดุมนะคะ เมื่อเย็บกางเกงเสร็จแต่ละตัวแล้ว สิ่งที่ต้องมาทำต่อก็คือต้องมาจุดรังดุมนะคะ นี่คือการจุดตำแหน่งกระดุมของแต่ละตัวค่ะ ขั้นตอนปราบเซียนของ Workwear Thailand กางเกงทุกจุดของเราไม่ว่าจะเป็นหูกางเกง เป้า ขอบกระเป๋า เราจะทำการทำ bar tack หรือว่าเป็นตัวหนอนเพื่อล็อกความแข็งแรงไม่ให้หลุดหรือว่าขาดง่าย กระดุมของเราจะมีโลโก้ปั๊มอยู่ด้วยนะคะ คือ Workwear Thailand เราการันตีค่ะว่ากระดุมของเราเอาไปรีดแล้วไม่ละลาย เอาไปซักแล้วไม่แตกไม่หัก รถทับยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เพราะมันเป็นกระดุมที่เราสั่งผลิตพิเศษเป็นกระดุมวัสดุ เอ บี เอส นะคะ เราก็จะมา คิว ซี สินค้าค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดเศษได้ แล้วกางเกงของเรามีหลายขั้นตอนมาก ฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีพนักงานอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คนเพื่อมาผลิตสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะคะ ในการ คิว ซี อ่ะน้องนิ่มวัดเลยค่ะ
ไซส์ตรงสเปคนะคะ เสร็จแล้วเมื่อไซส์ตรงสเปคน้องนิ่มก็จะติดป้ายแล้วก็ติดบาร์โค้ดโอเคปะอ่าเห็นไหมคะ ไม่มีผิดพลาด ไซส์ S รุ่นโทเว ตรงสเปค แม้กระทั่งถุงของโรงงานเรายังเป็นถุง workwear เลยนะคะ ก่อนจะเป็นเจ้าของโรงงานเราก็ต้องฝึกงานทุกอย่างให้เป็นก่อนนะคะ ใครเนาะจะได้ตัวนี้ไป Workwear Thailand ค่ะ
ใส่แล้ว work work Workwear Thailand ใส่แล้ว work work.